This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. The SME Handbook, presented by Thanakan UOB.
ธนาคาร UOB พร้อมเชื่อมโยงธุรกิจของคุณกับคู่ค้า ทั้งรายใหญ่และรายเล็ก ครบทั้ง Supply Chain ครอบคลุมทุกภาคอุตสาหกรรมทั่วอาเซียน ผ่านสำนักงาน UOB กว่า 500 แห่งทั่วโลก ธนาคาร UOB One Bank for ASEAN Pathways to Sustainability Success คู่มือ SME เปลี่ยนผ่านสู่ความยั่งยืน ธุรกิจจะเติบโตอย่างแข็งแกร่งต้องเกิดจากการสร้างสมดุลระหว่างการพัฒนาองค์กรควบคู่ไปกับการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์สร้างความยั่งยืนด้วยการรับผิดชอบต่อสังคม และคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมนะคะ เตรียมพบกับ The SME Handbook ซีซั่นที่ 8 ค่ะ Pathways to Sustainability Success คู่มือ SME เปลี่ยนผ่านสู่ความยั่งยืน เสนอโนว์ฮาวในการสร้างธุรกิจให้มีความยั่งยืนอย่างรอบด้าน ปูความรู้ตั้งแต่เรื่องของนโยบายความยั่งยืน ทั้งในระดับประเทศและระดับโลกที่จะส่งผลต่อ SME ไทย สร้างความเข้าใจในเรื่อง Carbon Tax เรียนรู้แนวทางการวางแผนในการเริ่มต้นนำความยั่งยืนมาใช้ในธุรกิจทำความรู้จักกับการใช้ Sustainable Finance มาช่วยในการเปลี่ยนผ่านสู่ความยั่งยืน พร้อมเคสตัวอย่างจริงของธุรกิจที่ขับเคลื่อนความยั่งยืนผ่านนวัตกรรม และความสำเร็จของธุรกิจที่นำแนวคิดความยั่งยืนมาปรับใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพพบกับ The SME Handbook Season 8 Pathway to Sustainability Success นะคะ คู่มือ SME เปลี่ยนผ่านสู่ความยั่งยืน episode แรก วันพุธที่ 18 ธันวาคม 2567 นี้ค่ะ ผ่านช่องทางของ The Standard Podcast และ The Standard Wealth ค่ะธนาคาร UOB พร้อมเชื่อมโยงธุรกิจของคุณกับคู่ค้า ทั้งรายใหญ่และรายเล็ก ครบทั้ง Supply Chain ครอบคลุมทุกภาคอุตสาหกรรมทั่วอาเซียน ผ่านสำนักงาน UOB กว่า 500 แห่งทั่วโลก ธนาคาร UOB One Bank for ASEAN
The SME Handbook. Presented by Thanakan UOB. The Standard Podcast. Eye opening for your ears.